สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรสุดา เป็งวาริน อยู่ชั้นป.1/2 เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสระอัวกันนะคะ ก่อนอื่นต้องอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกก่อน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปที่กระดานกัน กอไก่อ่านว่า
กอ
ขอไข่อ่านว่า
ขอ
ขอขวดอ่านว่า
ขอ
คอควายอ่านว่า
คอ
คอคนอ่านว่า
คอ
คอระฆังอ่านว่า
คอ
งองูอ่านว่า
งอ
จอจานอ่านว่า
จอ
ชอชิงอ่านว่า
ชอ
ชอช้างอ่านว่า
ชอ
ซอโซ่อ่านว่า
ซอ
ชอเชออ่านว่า
ชอ
ยอหญิงอ่านว่า
ยอ
ดอชฎาอ่านว่า
ดอ
ตอประตักอ่านว่า
ตอ
ถอฐานอ่านว่า
ถอ
ทอมณโฑอ่านว่า
ทอ
ทอผู้เฒ่าอ่านว่า
ทอ
นอเณรอ่านว่า
นอ
ดอเด็กอ่านว่า
ดอ
ตอเต่าอ่านว่า
ตอ
ถอถุงอ่านว่า
ถอ
ทอทหารอ่านว่า
ทอ
ทอธงอ่านว่า
ทอ
นอหนูอ่านว่า
นอ
บอใบไม้อ่านว่า
ปอ
ปอปลาอ่านว่า
ปอ
ผอผึ้งอ่านว่า
ผอ
ฝอฝาอ่านว่า
ฝอ
พอพานอ่านว่า
พอ
ฟอฟันอ่านว่า
ฟอ
พอสำเภาอ่านว่า
พอ
มอม้าอ่านว่า
มอ
ยอยักษ์อ่านว่า
ยอ
รอเรืออ่านว่า
รอ
ลอลิงอ่านว่า
ลอ
วอแหวนอ่านว่า
วอ
สอศาลาอ่านว่า
สอ
สอฤาษีอ่านว่า
สอ
สอเสืออ่านว่า
สอ
หอหีบอ่านว่า
หอ
ลอจุฬาอ่านว่า
ลอ
ออ่างอ่านว่า
อ
ฮอนกฮูกอ่านว่า
ฮอ
เอ๊ะวันนี้เราเรียนสระอัว สระอัวอยู่ตรงไหนคะ สระอัวอยู่ไหน ชี้ให้ถูกนะคะ สระอัว ดูสิสระอัวอยู่ตรงไหน ถูกต้อง เอ๊ะสระอัวเขียนยังไงคะ ลองเขียนให้เพื่อนดูหน่อย เวลาเขียนนะคะ มาขอยืมปากกาหน่อย ดึงออก ถูกแล้วนะคะ แต่เวลาเขียน ตัวนี้จะเป็นตัวพยัญชนะ มีไม้หันอากาศ และก็วอแหวนนะคะ อ่านว่าอัว พร้อมฝึกอ่านหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค อ่านกัน หออา
หา
ดออู
ดู
บออัว
บัว หาดูบัว
คอรออัว
ครัว
ลอเอะ
เละ
ทอเอะ
เทะ ครัวเละเทะ
ลอแอ
แล
ดออู
ดู
มออัว
มัว แลดูมัว
มออือ
มือ
ตอแอะ
แตะ
หออัว
หัว มือแตะหัว
ทอเออ
เธอ
กอลออัว
กลัว
ออา
อา เธอกลัวอา
ปออู
ปู
ตออัว
ตัว
ตอโอ
โต ปูตัวโต
ลออา
ลา
ตออา
ตา
มออัว
มัว ลาตามัว
หออัว
หัว
สอเอือ
เสือ
ดออุ
ดุ หัวเสือดุ
วออัว
วัว
กอลออัว
กลัว
สอเอือ
เสือ วัวกลัวเสือ
หออัว
หัว
กออะ
กะ
ทออิ
ทิ หัวกะทิ
ตออี
ตี
ขออา
ขา
วออัว
วัว ตีขาวัว
ทอเออ
เธอ
มออี
มี
คอรออัว
ครัว เธอมีครัว
ขอรออัว
ขลัว
ตออา
ตา
จอเอือ
เจือ ขลัวตาเจือ
หอนออู
หนู
ตออัว
ตัว
ตอโอ
โต หนูตัวโต
หอนออี
หนี
รออะ
ระ
รออัว
รัว หนีระรัว
จอเออ
เจอ
นออา
นา
บออัว
บัว เจอนาบัว
รอเอือ
เรือ
กออ
กอ
บออัว
บัว เรือกอบัว
กอรออัว
กลัว
เอาใหม่นะคะกอลออัว
กลัว
กอเอ
เก
ลอเอ
เร กลัวเกเร
กลออัว
กลัว
ปออู
ปู
สอเอีย
เสีย กลัวปูเสีย
ดออู
ดู
ปออัว
ปัว
ปอเอีย
เปีย ดูปัวเปีย
กลออัว
กลัว
ผออี
ผี
ดออุ
ดุ กลัวผีดุ
หออัว
หัว
รอเอือ
เรือ
ขอเอ
เข หัวเรือเข
ตออา
ตา
พอลอเอีย
เพลีย
ตออัว
ตัว ตาเพลียตัว
ดออู
ดู
นออัว
นัว
นอเอีย
เนีย ดูนัวเนีย
วันนี้อ่านสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
พบกันวันหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย